สวัสดีจ้า วันนี้เราจะพาไปที่ร้านเจ๊หน่องแซ่บเวอร์ ว่าแล้วเราก็ไปกันเลย ถึงแล้วจ้า ร้านเจ๊หน่องแซ่บเวอร์นะครับ เป็นร้านบ้านไม้คลาสสิกสุดๆนะครับ ร้านจะตั้งอยู่ริมคลองประแสนะครับ อยู่ในชุมชนบ้านเก่าปากน้ำประแสนะครับ อยู่ติดริมคลองประแสนะครับ บรรยากาศคือดีมากนะครับ เป็นอีกหนึ่งร้านดังนะครับ มาถึงเราก็สั่งอาหารเลยจ้า คืออาหารที่มาหน้าตาดีมากนะครับ เมนูน่าทานทั้งนั้นเลยจ้า
Wow.
นี่ก็เป็นเมนูไฮไลท์นะครับ หมึกนึ่งมะนาว หมึกนึ่งมะนาวที่นี่นะครับ ตัวหมึกจะสดมากนะครับ เด้งๆ ดึ๋งๆ เลยจ้า มาพร้อมน้ำเปรี้ยวๆ นะครับ สดแซ่บเวอร์จริงๆ จ้า สมชื่อร้านเขาจริงๆ นะครับ อาหารมาครบแล้วเราก็บรรเลงเลยจ้า น้องฮาน่าก็อร่อยใหญ่เลยนะครับ มีหมึกดำให้ด้วย น้องฮาน่าจะชอบทานหมึกผัดน้ำดำนะครับ แล้วก็ปลาอินทรีทอดจ้า น้องจะชอบมากเลยนะครับ ดูท่าทางน้องจะหิวมากนะครับ กินไม่หยุดเลยจ้า กินไปชิลบรรยากาศข้างคลองประแสไปนะครับ คืออากาศลมพัดเย็นๆ ดีมากนะครับ ตรงนี้ นี่ครับ หมึกผัดน้ำดำเป็นอีกหนึ่งเมนูที่แนะนำนะครับ น้องฮาน่าชอบมากๆ เลยจ้า กินหมดไปหลายตัวเลยนะครับ เหมือนจานนี้น้องจะกินคนเดียวเลยนะครับ วันที่เรามาลูกค้าก็เยอะเหมือนกันนะครับ พูดแล้วเราก็มากินกันเลยจ้า อร่อยคำโตกันไปเลยจ้า นี่ครับ หมึกคำโตๆ ครับ มาลองชิมไฮไลท์กันดูสิครับ นี่เลยจ้า คำใหญ่ๆ กันไปเลยจ้า ใครผ่านมาแถวนี้แนะนำได้เลยนะครับ คือบรรยากาศดีมากนะครับ ทานอาหารริมคลองแบบนี้จ้า กินไปชิลไปนะครับ น้องฮาน่า สำหรับคลิปนี้เราต้องขอตัวลากันไปก่อนนะครับ เจอกันใหม่คลิปหน้าจ้า